สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกันอีกแล้วนะคะใน อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด บทเรียนออนไลน์ by ครูจิ๊บจิ๊บค่ะ คุณครูชื่อคุณครูศิริรัตน์วงศ์คำจันทร์จากโรงเรียนวัดเผาไงนะคะ ในหน่วยที่ สิบ นะคะจำนวน ยี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อย เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้คือเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถบอกได้ว่าจำนวนใดมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากันค่ะ ก่อนที่เราจะไปเปรียบเทียบจำนวนกันได้นะคะ นักเรียน เรามาทบทวนเรื่องเครื่องหมายที่ใช้ในการเปรียบเทียบก่อนนะคะ ว่าสัญลักษณ์ในการเปรียบเทียบเขียนเป็นเครื่องหมายได้อย่างไรนะคะ เครื่องหมายแสดงการเปรียบเทียบนะคะ เครื่องหมายนี้เครื่องหมายแรกเรียกว่าเครื่องหมายมากกว่าค่ะ ต่อมาเครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ เครื่องหมายเท่ากับ และสุดท้ายเครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะมาดูกันว่าใช้เวลาใช้ใช้ยังไงนะคะ มีส้มในรถเข็นสามผล และมีแอปเปิลสีแดงในรถเข็นสองผล เราจะเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนนี้นะคะ โดยใช้เครื่องหมาย จะเปรียบเทียบได้ว่าส้มมีมากกว่าแอปเปิลเพราะว่าสามมากกว่าสอง เครื่องหมายที่ใช้ก็จะเป็นเครื่องหมายมากกว่านะคะ มากกว่าอ้าปากไปฝั่งที่มีค่ามากนะคะ โอเค ต่อไป มีแอปเปิลสีเขียวสี่ผล มีสับปะรดหกผล เปรียบเทียบได้ยังไงคะ ดังนั้นมีแอปเปิลเขียวนะคะแอปเปิลสีเขียวน้อยกว่าสับปะรดเพราะว่าสี่น้อยกว่าหก อ่าเครื่องหมายที่ใช้ก็จะเป็นเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ เห็นไหมเครื่องหมายจะอ้าปากไปฝั่งที่มีค่ามากกว่านะคะ ต่อไป อ่ามีส้มเพิ่มมาในรถเข็นจากสามผลกลายเป็นมีหกผลนะคะมีส้มในรถเข็นหกผลและมีสับปะรดหกผล เราจะเปรียบเทียบสองจำนวนนี้ได้ว่ายังไงคะ อ่าตอนนี้ทบทวนอยู่นะอ่าก็จะได้ว่าดังนั้นมีส้มเท่ากับสับปะรดเพราะว่าหกเท่ากับหกนะคะเครื่องหมายเท่ากับนะคะอ่าเครื่องหมายเท่ากับนะคะ อ่าโอเคต่อไป มีแอปเปิลสีแดงในรถเข็นสองผล มีแอปเปิลสีเขียวสี่ผล สอง กับ สี่ นะคะ เปรียบเทียบนอกจากเปรียบเทียบได้มากกว่า น้อยกว่าอ่าหรือเท่ากับสิ่งที่เปรียบเทียบได้อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่เท่ากับนะคะ ดังนั้นแอปเปิลสีแดงไม่เท่ากับแอปเปิลสีเขียว เพราะว่า สอง ไม่เท่ากับสี่ ก็คือเขียนเครื่องหมายเท่ากับแล้วก็ขีดค่าก็คือบอกว่าไม่เท่ากับนะคะอ่ะโอเค เราทบทวนการใช้เครื่องหมายไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปเปรียบเทียบจำนวน ยี่สิบถึงหนึ่งร้อย ระหว่างนี้นะคะ โอเค ไปเรียนกันเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะนักเรียนอ่าตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องสมุดของโรงเรียนนะคะ โรงเรียนของเรามีหนังสืออะไรบ้างเอ่ยในห้องสมุด หนังสือนิทาน สิบเก้า เล่ม หนังสือการ์ตูน สามสิบแปด เล่ม และหนังสือสารคดี สิบสอง เล่มนะคะอ่าคำถามคือคุณครูถามว่า มีหนังสือสารคดีมากกว่าหรือน้อยกว่าหนังสือการ์ตูน เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบโดยใช้เครื่องหมายนะคะในการเปรียบเทียบ หนังสือสารคดีของเรามีทั้งหมดกี่เล่มคะนักเรียน อ่ามีทั้งหมด สิบสอง เล่มนะคะ และหนังสือการ์ตูนมีทั้งหมด สามสิบแปด เล่ม ดังนั้นเราจะเปรียบเทียบ สิบสอง กับ สามสิบแปด นะคะ วิธีการเปรียบเทียบนะคะ โดยการใช้หลักนะคะอ่าเริ่มต้นจากหลักข้างหน้าก่อนนะคะ อันนี้ หลักสิบ อ่าสิบสอง หนึ่ง อยู่ในหลักสิบ อ่า สามสิบแปด สาม อยู่ในหลักสิบ อันนี้เราจะเปรียบเทียบได้ตั้งแต่หลักสิบเลย เพราะว่า หนึ่ง สิบ น้อยกว่า สามสิบ นะคะอ่า จะได้ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ คือ หนึ่ง สิบ น้อยกว่า สามสิบ ดังนั้น สิบสอง ก็เลยน้อยกว่า สามสิบแปด อ่าที่จริงเราสามารถเปรียบเทียบได้สองอย่าง คือใช้เครื่องหมายน้อยกว่าหรือมากกว่าก็ได้ แต่คำถามข้อนี้เขาถามเขาถามเอาหนังสือสารคดีขึ้นก่อนใช่ไหมคะนักเรียนอ่าหนังสือสารคดีขึ้นก่อน ดังนั้นคำตอบข้อนี้จะได้เป็น หนังสือสารคดีน้อยกว่าหนังสือการ์ตูนนะคะอ่าโอเค เข้าใจไหมอ่าเดี๋ยวไปดูตัวอย่างตัวต่อไปนะคะ มีหนังสือนิทานมากกว่าหรือน้อยกว่าหนังสือสารคดี อันนี้เอาหนังสือนิทานขึ้นก่อน ซึ่งหนังสือนิทานของเราคือ สิบเก้า เล่ม อ่าหนังสือสารคดีคือ สิบสอง เล่มนะคะ จะเปรียบเทียบระหว่าง สิบเก้า กับ สิบสอง นะคะอ่ะเปรียบเทียบมาตั้งแต่หลักข้างหน้าเลย หลักข้างหน้าสุดก็คืออันนี้ สิบเก้า กับ สิบสอง หนึ่ง อยู่ในหลักสิบ อันนี้ก็หนึ่งอยู่ในหลักสิบใช่ไหมคะหนึ่งอยู่ในหลักสิบเหมือนกันมีค่าเท่ากันหนึ่งสิบเท่ากับหนึ่งสิบ ดังนั้นเราจะเปรียบเทียบในหลักสิบเรายังจะไม่รู้ใช่ไหมคะว่าอะไรมากกว่าหรือน้อยกว่าดังนั้นเราจะไปเปรียบเทียบต่อในหลักหน่วยนะคะอ่าเปรียบเทียบต่อในหลักหน่วยก็จะได้เป็นเก้าหน่วยกับสองหน่วยใช่ไหมคะเก้าหน่วยมากกว่าสองหน่วยเก้ามีค่ามากกว่าสองดังนั้นเราจะเปรียบเทียบได้แล้วว่าจะได้ว่าสิบเก้ามากกว่าสิบสองหรือสิบสองน้อยกว่าสิบเก้าแต่ในข้อนี้เขาถามเอาหนังสือนิทานขึ้นก่อนใช่ไหมคะดังนั้นคำตอบก็จะได้เป็นหนังสือนิทานมากกว่าหนังสือสารคดี โอเคเข้าใจไหมคะ อ่าต่อไป ลองแบบอื่นบ้างเปรียบเทียบเจ็ดสิบสี่กับแปดสิบสี่ อ่ะเจ็ดสิบสี่ เจ็ดอยู่ในหลักสิบมีค่าเจ็ดสิบ แปดสิบสี่ แปดอยู่ในหลักสิบมีค่าแปดสิบอันนี้ เราจะเปรียบเทียบได้ก็คือเปรียบเทียบเจ็ดกับแปดอันนี้ชัดเจนเลยเจ็ดสิบมีค่าน้อยกว่าแปดสิบใช่ไหมคะเจ็ดสิบน้อยกว่าแปดสิบดังนั้นก็เปรียบเทียบได้เลยก็คือเจ็ดสิบสี่ก็ต้องน้อยกว่าแปดสิบสี่อยู่แล้วหรือเราจะเขียนอีกแบบก็คือจะเป็นแปดสิบสี่มากกว่าเจ็ดสิบสี่ก็ได้เราต้องดูนะคะนักเรียนว่าต้องเอาอะไรขึ้นก่อนเนาะอ่ะโอเค ต่อไป อ่าตัวอย่างนี้นะคะเราจะเปรียบเทียบเก้าสิบห้ากับเก้าสิบเอ็ดนะคะอ่าเก้าสิบห้ากับเก้าสิบเอ็ดนะคะนักเรียนนักเรียนดูเก้าสิบห้าอันนี้เก้าอยู่ในหลักสิบเหมือนกันใช่ไหมคะเก้าสิบห้ากับเก้าสิบเอ็ดเราจะเปรียบเทียบหลักแรกก่อนก็คือเก้าอยู่ในหลักสิบเหมือนกันใช่ไหมคะมีค่า เก้าสิบเท่ากันใช่ไหมคะดังนั้นเราจะยังเปรียบเทียบไม่ได้เพราะฉะนั้นเราเปรียบเทียบหลักสิบที่มีค่าเท่ากันไม่ได้เราก็เลยต้องไปเปรียบเทียบที่หลักหน่วยต่อนะคะอ่าเราจะไปเปรียบเทียบที่หลักหน่วยต่อก็คืออ่า หลักหน่วยของเก้าสิบห้าก็คือเลขห้า ห้าอยู่ในหลักหน่วยมีค่าห้า หนึ่งอยู่ในหลักหน่วยมีค่าหนึ่งนะคะห้ากับหนึ่งอันนี้เปรียบเทียบชัดเจนไหมคะชัดเจนเลยว่าห้ามีค่ามากกว่าหนึ่งดังนั้นคำตอบก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ เก้าสิบห้ามากกว่าเก้าสิบเอ็ดหรือจะเขียนอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นเก้าสิบเอ็ดน้อยกว่าเก้าสิบห้าค่ะ เปรียบเทียบหนึ่งร้อยกับแปดสิบแปดนะคะ อ่า เปรียบเทียบหนึ่งร้อยกับแปดสิบแปด อันนี้เป็นจำนวนสามหลักเลย หนึ่งหลัก สองหลัก สามหลัก กับจำนวนสองหลัก หนึ่งหลัก สองหลัก ดังนั้นอันนี้ชัดเจนเลยคือว่าจำนวนสามหลักต้องมีค่ามากกว่าจำนวนสองหลักอยู่แล้วใช่ไหมคะ อ่า เพราะว่าแปดสิบแปดไม่มีหลักที่อยู่ในหลักร้อยเลย หลักร้อยคือหลักที่มีค่ามากกว่าหลักสิบใช่ไหมคะ ดังนั้นข้อนี้ก็จะสรุปได้เลยว่าจำนวนสามหลักมีค่ามากกว่าจำนวนสองหลักคือหนึ่งร้อยมากกว่าแปดสิบแปดหรือแปดสิบแปดน้อยกว่าหนึ่งร้อยนั่นเองค่ะ ต่อไปมาตรวจสอบความเข้าใจนะคะว่าที่นักเรียนเรียนไปมีความเข้าใจมากน้อยเพียงใดนะคะ โดยการเขียนเครื่องหมาย เครื่องหมายมากกว่า เครื่องหมายน้อยกว่า หรือเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ อ่ะมาข้อแรกเลยค่ะ เจ็ดสิบสอง กับ หกสิบห้า เปรียบเทียบ เจ็ดสิบสอง มาก่อนนะคะ อ่ะ หกสิบห้า ต่อไปเราเปรียบเทียบอันนี้เป็นจำนวนสองหลักเหมือนกันใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะเปรียบเทียบหลักสิบก่อน หลักสิบคือเลขเจ็ด กับหลักสิบคือเลขหก เจ็ดสิบกับหกสิบ เจ็ดสิบมีค่ามากกว่าหกสิบ ดังนั้น เจ็ดสิบสอง ก็เลยมีค่ามากกว่า หกสิบห้า นะคะ ต่อไป สี่สิบเอ็ด กับ สี่สิบหก นะคะ จำนวนสองหลักเหมือนกันใช่ไหมคะนักเรียน ดังนั้นนักเรียนเปรียบเทียบหลักสิบก่อน สี่สิบ กับ สี่สิบ สี่สิบ เท่ากับ สี่สิบ ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะยังเปรียบเทียบไม่ได้ เราจะมาดูที่หลักหน่วยต่อ หลักหน่วยคือ หนึ่ง หน่วยกับ หก หน่วย หนึ่ง กับ หก อะไร อะไรมากกว่าอะไรน้อยกว่าคะ อ่า หนึ่ง หน่วยมีค่าน้อยกว่า หก หน่วย ดังนั้นเราจะได้ว่า สี่สิบเอ็ด น้อยกว่า สี่สิบหก ค่ะ หนึ่งร้อย กับ สิบ อันนี้เป็นจำนวนสามหลัก สิบ เป็นจำนวนสองหลัก เพราะฉะนั้นจำนวนสามหลักจะมีค่ามากกว่าจำนวนสองหลักอยู่แล้ว ดังนั้น หนึ่งร้อย ก็เลยมากกว่า สิบ นะคะ ห้าสิบเก้า กับ หกสิบแปด จำนวนสองหลักเหมือนกัน ก็จะได้เป็น ห้า อยู่ในหลักสิบ กับ หก อยู่ในหลักสิบ ใช่ไหมคะ อ่า เปรียบเทียบหลักสิบก่อนก็คือ ห้าสิบ กับ หกสิบ ดังนั้น ห้าสิบ น้อยกว่า หกสิบ อยู่แล้ว ดังนั้นคำตอบก็คือ ห้าสิบเก้า น้อยกว่า หกสิบแปด นะคะ ต่อไป หกสิบแปด กับ ห้าสิบเก้า เลขคุ้นๆไหมอ่าตัวเลขจากข้อเมื่อกี้แต่เขาสลับที่กันอ่าเปลี่ยน ห้าสิบเก้า มาอยู่ข้างหลัง หกสิบแปด อยู่ข้างหน้านะคะนักเรียนอ่ะก็จะได้เป็น หกสิบแปด กับ ห้าสิบเก้าอ่ะหกอยู่ในหลักสิบมีค่า หกสิบ ห้า อยู่ในหลักสิบมีค่า ห้าสิบ ก็จะได้เป็น หกสิบ มากกว่า ห้าสิบ ดังนั้น หกสิบแปด ก็เลยมีค่ามากกว่า ห้าสิบเก้า นะคะ สิ่งที่ได้จากการเรียนรู้นะคะ การเปรียบเทียบจำนวนสองจำนวนก็คือ ถ้าจำนวนหลักไม่เท่ากัน จำนวนที่มีหลักมากกว่าจะมีค่ามากกว่าอีกจำนวนหนึ่งก็คืออย่างเมื่อกี้คือ หนึ่งร้อย มากกว่า สิบ แน่นอน เพราะว่า หนึ่งร้อย มีสามหลักกับ สิบ มีแค่สองหลักนะคะ อ่ะต่อไปถ้าจำนวนในหลักเท่ากัน ให้พิจารณาเลขโดดในหลักสิบก่อน เลขโดดในหลักสิบของจำนวนใดมากกว่าจำนวนนั้นจะมีค่ามากกว่าด้วยนะคะแต่ถ้าเลขโดดในหลักสิบมีค่าเท่ากัน ให้พิจารณาเลขโดดในหลักหน่วยต่อไป โดยที่เลขโดดในหลักหน่วยของจำนวนใดมากกว่าจำนวนนั้นก็จะมากกว่าตามนะคะ
อ่าในเมื่อเราเรียนจบไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ สิบจุดเจ็ด หน้าที่ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด และ ห้าสิบเก้า นะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ